3 2 1
เอาครับขณะนี้นะครับเรากำลังจะทำข้าวผัดแฮมนะครับ อุปกรณ์ก็มีอยู่ครับอย่างที่เห็นกันอยู่ครับมีดครับ เราช้อนมาตีไข่นะครับไข่ที่ดีแล้วแฮมนะครับไส้กรอกครับแครอทครับมะเขือเทศครับข้าวนี้เน้นข้าวเย็นนะครับอยากเอาขั้วโลกเลยครับ อันนี้คือหัวหอมครับหัวหอมกับผักชีนะครับ ครับ
ดูหน้าคนด้วยดิ
นะนี่
นี่ฮะผู้ผัดฮะเด็ก
ไม่ใช่อย่างนี้ประมาณเนี้ยถอยหน่อยเออประมาณเนี้ยถอยอีกโอเคประมาณนี้แหละ
นี่สมาชิกในกลุ่มนะครับ
นี่ฮะผู้ทำ ชื่อเด็กหญิง
ทำกันทั้งกลุ่มเลย
อีกทีแหมถ่ายกูถ่ายกูถ่ายกูคนสวย
นี่ฮะครูคนสวยฮะคุณจินตนาฮะ
กู เออ
คุณจินตนาสมศรีนะครูคนสวยครับผู้ดูแล
แล้วความจริงก็ทำเป็นกลุ่มเลย
ใช่ฮะ พวกเราแค่มาถ่ายเฉย
ถ่ายแค่สองคนแล้ว คนถ่ายไม่ทำอะไรเลย
เอาละฮะเราจะเริ่มเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะฮะ
ขณะนี้ครับคุณครูของเรานะครับก็กำลังสอน
ทำ กัน
ความร้อนปรับความร้อนต่างๆ
เอาละเริ่มใส่น้ำมันแล้วนะฮะเราจะเริ่มผัดกันเดี๋ยวเราไปดูที่กระทะกันนะฮะ ว่าจะเริ่มผัดกันยังไง เอาละฮะ ไอ้นายบรรยายต่อ เอาละขอแนะนำพิธีกรให้รู้จักนะฮะเด็กชายฮิรัญยกูลผู้พากย์เสียงเมื่อกี้นะฮะ เอาละเรามาเริ่มดูที่กระทะกันนะฮะ
อย่าพึ่งดิ
เอาละนะฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ใส่กระเทียมก็เผาก่อนโอ๊ยอ่อยกันหน่อยได้ไหม
ตอนนี้กำลัง เกิดการปรึกษากันนะฮะหารือนะฮะ เอาละเริ่มเกิดความวุ่นวายอ้าวคุณมาร์คมาเยี่ยมฮะ นะตอนนี้เกิดความกำลังประชุมปรึกษากันอยู่นะฮะเกิด นะฮะเรียกประชุมด่วนฮะ
มันจะ
ไปเรียกอาจารย์ให้หน่อย
ดูกันที่กระทะนะฮะ ตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ตอนนี้เรากำลังรอการเกิด
อะไรวะอะไร
ตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะฮะรอมานานแล้ว
อย่าพูดมาก มันเอาไป
นี่ก็มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ
แค่เกิดปัญหาเล็กน้อย นี่ฮะคนทำนะฮะเด็กหญิง
เออประมาณนี้ ชื่อยานิสา
ยานิสานะฮะเป็นผู้ทำ
เฮ้ยต้องเอียงอย่างนี้
เอียง เกือบ
สีอย่ามัวดิ
พอดีละ ภาคต่อ ช่วย มือมันไม่ค่อยตรง มันไม่ตรงเลย
ขณะนี้กระทะก็เดือดแล้วนะครับ
กำลังเริ่มเดือดอะมาใกล้ๆเลย
เอาละฮะเราจะมาเริ่มดูใกล้ๆนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเฮ้ยมิน เริ่มแล้วนะฮะกระทะเดือดแล้ว ดูนะฮะว่าพวกเขาจะทำยังไงต่อไป
กระเทียมแล้วก็ไก่
กระเทียมแล้วค่อยหัวหอม
เริ่มแล้วเริ่มใส่กระเทียมลงไปก่อนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มตีไข่เพื่อจะใส่ไข่ต่อไป เริ่มเทแล้วฮะเทแล้วฮะไข่ นี่ ไปดูนะฮะเราจะไปดูใกล้ๆนะฮะ ฉากนี้ต้องตัดเสียงหน่อยนะฮะคือคุณมิ้นฮะอย่าคนแรงมากฮะเดี๋ยว iPad พัง
เอาไข่อีกฟองเลยบ้างหรือยัง
เอาล่ะเราจะเริ่มใส่หอมหัวใหญ่ลงไปแล้วนะฮะ ใส่ผัก
เหตุผลที่ต้องใส่หอมหัวใหญ่แล้ว
เรามาดูไกลๆหน่อยดีกว่านะฮะ เอาละฮะเริ่มใส่เครื่องปรุงเพิ่มเติมไปแล้วฮะ ไส้กรอกแฮมน่ากินจริงๆฮะ
ไม่ได้กินหรอก
เริ่มไปแล้วนะฮะ อย่าให้เสียงอะไรแทรกเข้ามาสิฮะมันไม่ดี
ใส่หรือยังหรือยัง
เร็วๆสิฮะอย่าเสียเวลา
เทเลย
เครื่องปรุงใกล้แม่ครัวหน่อยลูก เอาใช้หมดเลยนะ
เริ่มแล้วนะฮะเริ่มผัดแล้วฮะ คุณไกด์ยกกระทะเลยไหมฮะ
ไม่ต้องตีไข่เพิ่ม เอาไข่อยู่ไหนวะ
เครื่องปรุงที่ยังไม่ได้ใช้เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ
เฮ้ยเป็นไร
โอ้เหลือเยอะมากจริงๆฮะสิ่งของ
เห็นไส้ไก่
มิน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  ไอ้มิน มิน นะฮะเราเรียก iPad ออกมาตัดต่อ เปล่าไม่ใช่มันตัดต่อวิดีโอได้
ไม่ต้องตัดต่อถ่ายไปเลย
ก็เข้าใจไงว่าถ่ายแต่ก็จะพยายามตัดให้ดี นี่คุณครูสุดสวยมาช่วยอีกแล้วฮะ นี่เฮ้ยอาจารย์มาเข้ากล้องใหม่อีกทีฮะมันไม่โดนเมื่อกี้มันไม่ติดนี่พิธีกรต้องขอ นี่ครับพิธีกร นี่เริ่มผัดไงหน้าตาดูดีจริงๆฮะผมยอมรับ แค่ข้าวผัดออกมาหน้าตาดูดีเหมือนคนผัดจริงๆฮะข้าวผัดหน้าตาดีเหมือนคนผัดเลย เริ่มแล้วฮะโอ้โหผมอยากกินเลยฮะ
เริ่มไหม้แล้วอะ รสวะ
อะไรกันฮะยกกระทะแล้วเหรอฮะ
ตอนนี้ใส่อะไรซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยใส่ปะ ไปไหน
นี่มีใส่ซีอิ๊วฮะโอ้โหน่ากินจริงๆฮะ เราจะมาดูมุมนอกนะฮะเต็งเต็ง โอ้โห ซีอิ๊วทะลักนะฮะ ถ้าเค็มเกินผมไม่รู้ด้วยนะฮะ
งั้นแกไม่ต้องกิน
อย่านะฮะอย่านะฮะ ผัดเยอะๆหน่อยสิฮะคุณแม่ครัว
ลองชิมเลยป่ะไกด์
น้ำผัด ไม่ใช่หมายถึงเราร้อนไม่ใช่หมายถึงเขาว่าร้อน
ระวังระวัง
อ้าวพิธีกรเราเปลี่ยนมาเป็นเชฟฮะ
มันร้อนมาก
พิธีกรมากลายมาเป็นเชฟไปแล้วนะฮะ
เบาไฟก่อนมันสุกง่ายใช่ไหมคะ
นี่ถึงกับยกกระทะเลย
อยากกินน่ะ น่ากินมากเลย
อ้าวเริ่มมีคน ครับเราจะมาเริ่มถ่ายกระทะกันแบบ โอ้น่ากินจริงๆฮะเทไส้กรอกไปเลยไหมฮะ คุณผู้ชมอ้าวขอบคุณอาจารย์สุรินทร์ผู้ให้เกียรติมาร่วมชม ฉากนี้ต้องตัดนะฮะ
ครับแต่กล้องก็ออกไร้สาระนิดหน่อยครับอย่าไป ใส่ใจมาก ใครจะเป็นคน
น่ากินน่ะ
อ้าวเริ่มมีคนอยากกินแล้วนะฮะคุณมิ้น
ย่างกระทะร้อน
แม่หน่อยได้ยังไม่ได้ใส่เลย
แม่เริ่มหอมแล้วนะฮะแม่สุดยอดจริงๆโอ้ย
ให้เหลือ80เลย
48 80
ใส่น้ำปลาปะหรือพอแล้ว
ชิมก่อนชิมก่อน
เอาละฮะเริ่มจะมีคนมาชิมแล้วนะฮะ โอ้ย